Good morning จากประเทศเกาหลีนะคะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวย่านอับกูจองโรเดียว
Boxing แบบ
ระวังโดนชนไม่ข่าวอร่อย เปิดประตูรับเราเลยเนี่ยห้าแสนห้าหมื่นวอน ไหนลืมตาให้ดูหน่อยสิคะ เหมือนมาดูพิพิธภัณฑ์เลยคือเวอร์มาก แล้วเราก็ถึงย่านอับกุจองโรดิโอกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางออกเอ่อทางออกหกนะคะ แต่ว่าเราวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไปฝั่งที่เป็นห้าง ฝั่งห้างตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ตรงทางออกสามนะคะ จะเป็นห้างแบบแบรนด์เนมจะมีสองตึกจะเป็นตึกผู้ชายแล้วก็ตึกผู้หญิงนะคะฝั่งนี้จะเป็นตึกผู้ชาย ฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกผู้หญิงนะคะมีทุกแบรนด์แบรนด์ high-end แบรนด์ใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าใครสายช็อปแบรนด์เนมนะคะแนะนำไปห้างตรงนี้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบไปช็อปที่เป็นแบบว่า Chanel ช็อปที่เป็นตึกหนึ่ง Hermès ที่เป็นตึกหนึ่ง Prada ที่เป็นตึกหนึ่ง Dior ที่เป็นตึก มันจะเป็นตึกตึกแยกเลยค่ะ ก็เดินไปตรงนู้นได้เลยค่ะ สุดถนนก็จะมีนะคะ ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นพวกช็อป Dior ก็คือเดินตรงไปยาวๆเลยนะฮะ อันนี้ห้างตึกผู้หญิง ตึกผู้ชายจะเป็นชื่อห้างว่า The Galleria นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพาไปเดินเล่นฝั่งตรงข้ามห้างค่ะว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าดารานักร้องแล้วก็บริษัทแบบบริษัทนายแบบบริษัทนักแสดงอะไรเงี้ยอยู่แถวนี้เยอะแล้ว
บางทีแบบพวกนักร้องพวกดาราก็จะชอบมาคาเฟ่มาอะไร
ตกกันตรงนี้ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโชคดีจะเจอใครนะครั้งที่เราเจอแบมแบมด้วย นี่ออกทางออกก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอทางเข้า สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อับกุจอง
จองนะคะแบบเจอกันแบบไม่ได้ได้นัดหมายนะคะ
นะคะ ไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะอับกุจองเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะเมื่อกี้ไปทำอะไรมานะคะ
ใช่ค่ะ Boxing ค่ะ
อ๋อเกาหลีมีต่อยมวยด้วยเหรอคะ
ใช่เป็นแต่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่มวยไทยนะ
โอ้ย
เป็น feeling แบบ
เฮ
มวยแบบสากล้อะไรอย่างเงี้ย
ยดีเลยได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะขอมาดามพามาดามพาทัวร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพามานะคะ
ได้เลยค่ะอ้าว มีสัญลักษณ์อับกุจองนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เข้ามาเรื่อยๆถนนจะเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดาคนก็เลยเงียบเหงานิดนึง แต่ว่าจุดที่คนพลุกพล่านเนี่ยเราจะเข้าไปข้างในลึกๆเลยจ้า มีน้องนะคะ อยากมาดูเสื้อผ้า เสื้อผ้าสวยอยู่นะ อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยสวยมาก Christian Dior นะคะ อันนี้ของล็อบ นี่สวยเออสวยเลยสวยเลย ร้านเนี้ยเนี่ย ดารามาเยอะนะคะ การันตีได้เลย Dress Room หลุบใส่ไปเลยค่ะ งง ก็จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์รถอะไรรถดีๆเยอะมากเลยนะคะผู้ชายก็จะหล่อมาก จริงๆเราควรรีวิวตอนเย็นๆให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยมีแต่คนจึ้งๆผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็แบบเหมือนร้านเหล้าผับบาร์อะไรเงี้ย
ก็เปิดกันเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากมาแนะนำให้มาช่วงเย็นนะคะ จริงๆเนี่ยมันมีร้านอ่าร้านอาหารไทยเปิดใหม่ชื่อว่าตลาดมากินรอบที่แล้วอร่อยมากๆแต่ไม่ได้รีวิวนะคะใครขึ้นไปก็คือเป็นแบบเครือเดียวกับอ่าแบรนด์ร้านครับผมนะคะเขามาเปิดสาขามาเปิดใหม่ร้านตลาด คาเฟ่นี้นะคะ feel เหมือนแบบอยู่ฝรั่งเศสอยู่ปาปารีสเลยแล้วก็วีเราตรงนี้ก็จึ้งเอาน้อง ระวังโดนชน อ่ะเดินเล่นไงเคยมาร้านเหล้าร้านเนี้ยเวอร์มากเลยแบบดีเลยแบบมีแต่คนดีเมืองไทยนะคะทานชาตามือไปก่อนนะจ๊ะ นี่ร้านอาหารไทยเยอะเลย มาตรงไปตรงนั้นกัน รถแพงๆรถดีๆทั้งนั้นเลย คาเฟ่สวยจริงสวยตาแตก
แสงสีสวยแสงส่ง
เกินย่านนี้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชิมเฮทีนะฮะ เมนูเหมือนที่จีนเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทาน เป็นครีปชีสต้มนะคะแต่เราจะไม่ใส่ชีสคือนางทำระบบเหมือนจีนเลยนะคะคือแบบให้สแกนผ่านแต่มันก็จะจ่ายผ่าน WeChat หรือ Alipay ก็ได้หรือว่า KakaoPay ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่ามีการ์ดไทยก็ต้องกรอกการ์ดมันก็จะเม็ดนิดนึงแนะนำว่าให้สั่งผ่านทางเคาน์เตอร์ดีกว่าน่าจะได้เร็วกว่ามาแล้วค่ะ อืม อร่อยแต่ว่า ไม่ได้เข้มข้นเท่าที่จีนที่จีนจะแบบเข้มข้นเราจึ้งกว่า อืม แต่รสชาติก็ยังทานกันได้นะครับ อันนี้คือร้านขนมปังเกลือนะฮะดังเลยคนต่อเยอะเลย ขนมปังเกลือเราเคยรีวิวทุกคนดูแล้วนะอยู่ในคลิปซองซูคือมันจะแบบเค็มๆอร่อยมากมันๆเยิ้มๆถ้าเกิดว่าใครชอบมันใครชอบเยิ้มเนี่ยอร่อยเลยเดี๋ยวนี้ร้านขนมปังเนี่ยมันมีหลายสาขามากๆนะฮะซื้อหากินง่ายเลยร้านนี้เคยมารีวิวแล้วตอนคริสต์มาสคือจึ้งมากๆสวยเลยกลางคืนคือยิ่งสวยบรรยากาศดีมากตอนนี้เขาแต่งเป็นฮาโลวีนนะคะ แวะร้านจองแฮวนะเลิศมาก เออเลิศนะ อืมรองเท้าสวยมาก เก๋เชียว เออร้านเนี่ยรถตึงจาแตกเลย นี่ ร้านอาหารเกาหลีร้านนี้อร่อยมาก โหจกบัน อร่อยจริงนี่เคยมารีวิวแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวแปะคลิปให้ปัง ร้านนี้นะคะทุกคนเวอร์มากคือเขาขายปลาปักกระเป้านะคะเลิศมาก clean มากเคยทานปลาปักกระเป้าครั้งหนึ่งนะแต่ว่าที่เนี่ยเขาทำดีไม่คาวอร่อยเนื้อมันจะแข็งนิดนึงนะคะก็มาทานได้ร้านนี้ใครอยากมาลองทานปลาปักกระเป้าเนี่ยปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้า เลิศ น้องว่ายน้ำมาแล้ว เวอร์เลย ร้านสวยมากเวสีเดอะสโคนนะคะสายสโคนต้องมาทานร้านนี้ ดูสิสโคนราคาดีมาก มีแต่ซุปเปอร์คาร์ร่างกายนะคะก็จะชอบแบรนด์นี้นะคะแบรนด์นี้เสื้อกล้ามสวย เสื้อแบบใครที่ไปเล่นยิมอะไรเงี้ยสวยมากผู้ชายโอ้มาเปิดประตูรับเราเลยเนี่ย ว่าเลย นี่นะใส่เล่นยิมสวย อ๋อโอ้โห กล้ามมากโอเค 감사합니다
คีโน
Thank you 감사합니다. ไปค่ะ Gentle Monster อันนี้คือชั้นใต้ดินนะคะเราจะมาที่คาเฟ่ดูกันเอง คาเฟ่จึ้งมากถ่ายได้เลยน้องสาว นี่คาเฟ่สวยมาก นี่อันนี้คือเค้ก signature นะคะ แพงแต่อร่อยมาก นี่ดูสิอุ้ยเค้กแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ ครัวซองสำหรับคนทำหน้า คนทำศัลยกรรม เอ๊ะ ทำไมเราโซเอาแล้วดูดิเค้กน่ากินเยอะมากเลยอ่ะ เค้กเขายังเก๋แบบ เป็นโมเดล ลองแว่นด้วยนะคะ น้องแว่นเนี้ยห้าแสนห้าหมื่นวอน หมื่นหมื่นห้า เท่มาก เวอร์มากเลยหมื่นห้า มาซ้อมต่อยนะ บนนะคะสวยมาก ได้จากมาจากเกมเนี่ย มันอยู่ในเกมเลยเวอร์มากตาแตกเลย เทอร์เคนแปด อันนี้ชั้นนี้ก็จะขายแว่นนะสวยมาก ดูดิสวยมาก ชั้นสองเนี่ยจะเป็นช็อปเอ่อ Gentle Monster นะคะ ส่วนชั้นสามก็จะเป็น Gentle Monster ชั้นสี่จะเป็น Tamburins นะคะเลิศพยักหน้าได้ด้วยนะคะอันนี้ คือเขากำลังเคลื่อนไหวกันอยู่ อุ้ยดูดิ ตาไหลอุ้ยเลิศมาก เวอร์มาก ลืมตาหลับตาได้ จึง ตาแตกเลยลืมตาให้ดูหน่อยสิคะเออเลิศเกาหลีคือเขาพัฒนาขนาดนี้แล้วอ่ะคนเวอร์เกิน เวอร์เลยดีมาก เจนนี่นะคะก็เป็นเอาจริงป่ะเหมือนมาดูพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเหมือนมาดูงาน art งานศิลปะ ไม่เหมือนมาดูร้านแว่นแว่นสีเขียวน่ารักมาก ขออนุญาตลองนะคะ สวย อันนี้เก๋มากเลยนะคะ คือเนี่ยขาแว่นคือมีแค่เนี้ยค่ะ แล้วเบาเชียวเลิศมากดูสิ อันนี้ชั้นสุดท้ายนะคะเรามาลุ้นกันค่ะ อ้าวยังมีคนชั้นสุดท้ายนะคะ เจนนี่ เลิศเจนนี่สวยมาก เอ้ยออกเป็นคา เป็นแบบน้ำหอมบนรถสวยมาก มันคืออย่างนี้ เทียนหอม อืม สามารถมา test ล้างมือได้ด้วยนะคะ หอมเนาะดูสิล้างเองบริการเอง แล้วก็สามารถลองทาครีมได้ ข้างนอกก็จะเป็นนี่ค่ะลาน rooftop นะคะ ดูวิวเมืองโซลอ๋อ ตรงนู้นเขามีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยน่ารักมาก อืม Swarovski เป็นแบบคาเฟงคาเฟ่เลิศนะเห็นไหมเซต afternoon tea สี่หมื่นเก้าพัน วอนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้เซตนี้เลย เลิศ Supreme คนต่อแถวเยอะมาก นี่หลุยนะคะกำลังแบบ renovate ใหม่ เตรียมตัวเลยค่ะ เป็นกล่องหลุยเลยอุ้ยเสื้อเนี้ย น้องอันเนี้ยก็อยากแวะเดี๋ยวพีสวูยงมีปารีสนะคะ แต่รถซุปเปอร์คาร์เวอร์มาก น่าจะเป็นของเจ้าของแน่เลยนะคะเราจะไปดูแมนกับ <laughs> มีคาเฟ่ด้วย 이거 맞아요. 감사합니다.
ต้องเหมือนเขาเนยเนาะตอนต้องเลยน้องสาวแล้วเนี่ย
ทอมสเปนเดอร์จริงๆตำเลย ตักนะฮะโดนผู้ชายตักเขาหล่อมากเลยก็เลยแบบ ตักมาเลย ราคาจุ้งสะดุ้งกุ้งอยู่นะคะนี่เลยกูยังมีเอาเนี้ยไว้เป็นแบรนด์ ตำมาแล้วเรียบร้อยค่ะ จบเกิด นี่อันนี้
ชื่อเวงก็ก็เลิศแล้วอ่ะวอน
One to win ข้างในหล่อแบบหล่อเกิน
เข้าเลย
น้องเปิดเลย
หรือว่าเรา
หล่อมาก
จีนอ่ะ
ดาราจีนเนาะ นี่เสื้อจะเป็นแบบแนวออกกำลังกายนิดนึงชื่อว่า Born to Win นะฮะแบบนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ อาหารไทยครับผมนะฮะที่ลิซ่ามากินแล้วก็ดังจนคนเยอะมากๆเลย ตรงนี้เลย คือเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเรามีร้านขนมิงคือแบบมันจะเป็นร้านแบบเสื้อฟูๆที่แบบว่าแพงกว่าขนมิงอะไรเงี้ยน้องสาวอยากได้เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ Rodeo Yeah, โรบิกสวย태국 어땠어요? 어땠
Oh, looks great.
Oh, looks great. นุ่มมาก
อืม
แคตตี้ลัง
นี่เหรอราคาเลย
캐트린, 예.
แคตตี้รังส์이거 얼마예요 하나에?
얘는 지금
언니 롯มาก
천구백?
천 어 천구백
천구백만 원.
천구백ก็
nineteen million won.
สิบเก้าล้านวอนเองสาวทำหน้าได้หนึ่งรอบ เออ
เอ
อ๋อ 괜찮네요
Very pricey.
Yeah yeah สิบเก้าล้านวอน
อ
นี่นี่เป็นเจนี่ เนี่ย เห็นปะเฮ้ยแต่เมื่อกี้โอ้ยอันนี้นี่เป็นขนเหมือนขนจริงเลยอะ
ก็จริงไง
หรอ
จริง everything real
สะดุ้งนิดนึงนะคะ เสื้อกันหนาวตัวละหกแสนบาททำหน้าได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> I love แต่เป็นขนจริงนะคะ
อืม
อ๋อโอ้ โอ
อุ้ยแต่ว่านอ้นที่เออเออ้
โอ โอ้ so gorgeous
อุ้ยนู่นน่ะ
โอ้ย
เนี่ยเรื่องของเด็กยิ่งสวย
โอ้ 생 which 아 이거 어떤 동물이요?
어, 친칠라 약간 토 끼, 토끼 비슷 한?
싱실라 토 끼 아
이거, 이거, 이거. Lot of men love this one because when you touch it, right?
อ๋อ yeah yeah lovely เขาบอกว่าเนี่ยผู้ชายเนาะชอบมาจับจับจับ เขาบอกว่ามันจะเป็นสัตว์คล้ายๆกับกระต่าย 토끼랑 비슷한 동물 맞죠
어, 그런 거야.
อ้าวเน่อันนี้จอยเนาะเจ้าของจอยมาก
อืม ทำไมอุ้ยทำไมอันนี้จังเลยอ่ะ
อันนี้เลิศ โอ้ very soft
มันสัตว์อะไรอ่ะ
แบบ
What animal แม่
เออ
อุ้ยนี่วะ แต่ว่าถ้ามีสีขาวจะสวย
โซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแบบพวกแบรนด์เนมมือสองแบรนด์เนมมือหนึ่งนะคะ ก็จะมีขายในร้านตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าพาเข้าไปดูนะคะ ของสวยไหม โอ้ยน่ารัก มีปลาด้าด้วย รองเท้าปลาดงปลาด้า เสื้อเขาก็จะห่อไว้แบบดีมากเลยนะคะ เข้าไปดูโรเล็กนะคะ แต่ว่ารถเจ้าของคือเวอร์มาก เปิดประทุนรอเลย อันนี้สองล้านบาท
สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้านวอนค่ะ ร้านหลุยส์ ขายหลุยส์ขายแอร์เมสนะคะช่วงนี้ คือแบบของดีมากเลยฮะแถวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครแบบเนาะอยากมาดูมือทรงมือสองอะไรเงี้ย คุณภาพดีที่ ดีเลย เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกันก่อนนะคะ หิวมาก ร้านหมูย่างค่ะ ปรับให้หน้าทอย ไหน งอน งอน โอเค ใส่กับวาซาบิด้วยนะคะ งอน รอกินนี่ 이렇게
มัมมาม
เอามา อืม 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 เปรี้ยวๆค่ะ อืม มันจะมีความวาซาบิ แล้วก็มีความนุ่มของหมู แนะนำนะครับ ต้องกินกับวาซาบิ อืมทำไม่กันเลยนี่ แน่ โอโม ทำวาซาบิ อืม 감사합니다.